น้องคิดว่าฮีโร่ตัวแรกที่ควรหยิบเลือกควรเป็นฮีโร่ตำแหน่งอะไรดีครับ แล้วสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งนะครับควรเดินเกมยังไงควรเลี้ยง carry ไหมครับ แล้วสำหรับเรื่อง creep เลนกลางที่ป่าชอบมา tag บ่อยๆล่ะครับฮีโร่ตำแหน่ง mage ควรปรับตัวยังไงดีครับ แล้วสำหรับในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามตี God Slayer อยู่ล่ะครับในขณะที่ creep ฝั่งศัตรูก็ดันสูงมาถึงหน้าป้อมเรา เราควรแบ่งคนเพื่อไปแย่ง God Slayer ไหมครับวันนี้ Qzadd ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่รายการ ร้อย ดาวเขาคิดกันแบบนี้
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
โดยรายการนี้เราจะจับผู้เล่นระดับสูง
ก็คือฉันเอง
ที่ระดับเกิน ร้อย ดาวซึ่งรวมไปถึงเหล่า
โอ้
Glorious มาสัมภาษณ์ครับ
Oh my god
ซึ่งหัวข้อวันนี้คือแนวทางลำดับการดราฟฮีโร่ในแรงค์และแนวทางการเล่นเกมตามยังไงให้กลับมาพลิก fight ชนะ
เชความรู้ใหม่
ยังไม่ได้เริ่มครับ
ซ้อมตกใจเฉย
โดยผมขอต้อนรับน้องปื้มและน้องไม้ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์วันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่คิว
สวัสดีครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอเริ่มจากใครกำลังมองหาเพจเติมเกม ROV ขอแนะนำเพจ Gas Top Up ถูกคุ้มสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund เราใช้เพียง Open ไอ ดี การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า สี่หมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถ add ไลน์ Gas Top Up เพื่อใช้บริการได้ทันที อย่าลืมเครื่องหมาย at ด้วยนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะครับลำดับการดราฟฮีโร่ในแรงค์เลยนะครับ
ได้เลยครับผม
น้องไม้ครับน้องคิดว่าฮีโร่ตัวแรกที่ควรหยิบเลือกควรเป็นฮีโร่ตำแหน่งอะไรดีครับ
ก็คงน่าจะเป็นตำแหน่ง mage ก่อนครับผมไม่ mage ก็ carry ครับผม
เป็น mage หรือ carry เหรอครับแล้วฮีโร่ meta ทั้งหลายล่ะครับเช่นพวกซิปหรืออาญาหรือตัวโกงๆจะเลือกก่อนไหมครับ
ก็เลือกก่อนครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ meta ค่อนข้างโกงเลยครับถ้าหลุดก็คือต้องหยิบประมาณนั้นครับผม
อ่าผมขอวงเล็บตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ถ้าไม่ใช่ซิปกับอาญาครับ ก็คือจะเป็นตำแหน่ง mage หรือ carry เหตุผลเพราะว่า mage หรือ carry จะมี roam ที่ต้องเดินอยู่ด้วยตลอดเนี่ยครับ
อลิสก็ meta นะ
เอาอลิสไปเก็บครับ
เฮ้ยใจร้าย
งั้นน้องก็จะสื่อประมาณว่าต่อให้ทีมเราหยิบ mage หรือ carry ก่อนและโดนศัตรู draft แก้ทางเราก็ยังพอมีฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งที่คอยเดินด้วยกันซึ่งสามารถ draft แก้ทางกลับได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับตำแหน่งที่สองกับสามล่ะครับน้องคิดว่าควรเป็นตำแหน่งอะไรดีครับ
เราต้องเราต้องหยิบตัวที่เขาเปิดฝั่งตรงข้ามเขาเปิดในตำแหน่งนั้นมาก่อนนะครับว่าถ้าเขาตำแหน่งที่สองเขาเปิด carry มาเราก็ควรเป็น carry กับแฟร์ครับ
แล้วฮีโร่ตำแหน่งไหนที่ไม่ควรหยิบมาก่อนเลยล่ะครับ
ตำแหน่งที่ไม่ควรเปิดก่อนคือจะเป็นป่าเป็น off เพราะว่าเราไม่ควรเปิด off ก่อนเพราะ off เป็นตัวที่ต้องยืนคนเดียวอะครับถ้าโดนแก้ออกมาเกมมันจะเล่นยาก
อืมเข้าใจแล้วครับแล้วถ้าในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเปิด off มาก่อนล่ะครับเราควรเปิด offlane แก้ทางกลับทันทีเลยไหมครับ
คือ off กับป่าเราแยกไม่ออกอะครับในบางตัว เพราะว่าบางคนที่เขาเอามาป่าเขาไม่ได้หยิบ
อืม
assassin มาเสมอไปอย่างเงี้ยครับ
พอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับ
ถ้าเขาหยิบเบเลสมาอาจจะเป็นเบสเขาอาจจะเปิดป่าแล้วเพื่อมาแก้ทางเราเงี้ยก็ได้เราก็ยังไม่ควรเปิดอยู่ดี เพราะว่าคือไม่ได้มีเพื่อนเดินด้วยเหมือน carry กับ mage นะครับ
อย่างนี้ก็หมายความว่าใน patch ปัจจุบันถ้าซิปกับอายาหลุดจะแนะนำให้หยิบสองตัวนี้ก่อนแต่ถ้าไม่หลุดก็จะแนะนำให้เปิด mage หรือ carry ก่อนสำหรับลำดับต่อไปก็จะ draft แก้ทางกลับเป็นแต่ละตำแหน่งตำแหน่งถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวนอกจากลำดับการ draft แก้ทางแล้วน้องปื้มมีแนวทางการ draft ฮีโร่อย่างอื่นที่จะแนะนำมาอีกไหมครับ
เราไม่ควรเอาตัวต้นเกมมามากจนเกินไปหรือ late game จนมากเกินไปครับ เราควรมีตัวที่ประคองสมดุลในทั้งช่วงต้นและช่วง late ครับ
อืมขอขยายความส่วนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ถ้าเราเลือกตัวต้นเกมมามากเกินไปแล้วเราไม่สามารถกดเขาให้จบเกมได้ในเวลาที่มันควรนะครับ ในช่วง late game เราเราจะไม่มีทางตอบโต้เขาได้เลยครับ ถ้าเขาไม่เดินไปพลาดจริง
อย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเราเลือกฮีโร่ late game มากจนเกินไป เช่นมีไฮยาเตะ มีลอเรียว มีหยาน มีไอริ และมีนางอลิส
เอาละกูโดนอีกแล้ว
แบบนี้ต้นเกมมันจะโดนกด ซึ่งส่งผลให้มีโอกาสแพ้ตั้งแต่ช่วงกลางเกมเลยใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นผมขอถามเรื่องของแนวทางการเดินเกมหน่อยนะครับ หลังจากเคลียร์ wave แรกเสร็จเราควรเดินไปเติมทีมหรือไปเวทป่าดีครับ
ในระดับสูงการเป็นป่าถือว่าเป็นพื้นฐานเลยครับแบบเข้าไปป่วนป่าเพื่อให้ป่าอีกฝ่ายแบบเล่นยากเดินเกมยากอะไรประมาณนี้ครับทำให้แบบลายเดินเกมฝั่งอีกฝั่งพังอะไรประมาณนั้นครับผม
อ่าผมขอวงเล็บตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ถ้าป่ากับ mage เดินเกมไม่ได้ทุกเลนคือพังที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องไปเวทป่า เพื่อชิงความได้เปรียบก่อนในช่วงต้นเกม
โหยสุดยอดเลยครับ แล้วน้องมีฮีโร่แนะนำที่ให้เวทป่าไหมครับ
เป็นตัวที่แบบว่าสามารถเก็บ object คนเดียวได้ครับก็สามารถเวทได้ทุกตัวเลย
แล้วสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ ควรเดินเกมยังไงควรเลี้ยง carry ไหมครับ
roam ไม่ควรเรียก carry อะครับดอยเซอร์ก็กล่าวเอาไว้อยู่แล้ว ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าในระดับสูงแล้วจะเป็นเหมือนที่ไม้พูดไปในตอนต้นนะครับ ว่า carry ส่วนมากเขาจะยืนคนเดียวได้ roam ควรมาช่วย mage เดินทำเกมอย่างเงี้ยครับ โดยมีป่าคอยเติมคอยซ้อนอยู่คอยประคองถ้าเกิด fight
แล้วถ้าสมมติว่า carry ยืนไม่ได้ก็คือให้ roam พา mage ไปเติม carry บ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับพาพาไปเลน carry บ่อยๆครับถ้า carry เราสู้ไม่ไหว
แล้วสำหรับเรื่อง creep เลนกลางที่ป่าชอบมา tag บ่อยๆล่ะครับฮีโร่ตำแหน่ง mage ควรปรับตัวยังไงดีครับ
mage ควรมอง wave ตัวเองบ่อยๆครับแล้วก็มารับให้พร้อมกับป่าจะดีที่สุดครับจะได้ไม่จนเกินไปประมาณนะครับ
timing ป่าจะไม่เสียไปด้วยครับ
งั้นก็สรุปว่า mage ควรมาเอา wave กลางทุกครั้งอยากให้ป่ามันเก็บ creep คนเดียวถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ mage ควรอยู่ทุกครั้งตอนที่ป่ามา tag แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ขโมยเลนไปเลยครับ
ใช่ครับเพราะแม่งไม่เคยรอผมเลยครับ
ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ มันไม่รอผมเลย
ไม่เป็นไรครับผมแบกได้
เห็นด้วยอันนี้ฉันทำประจำ
เดี๋ยวนะอลิสอันนี้แกทำไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ
ขอไปต่อหัวข้อสุดท้ายเลยนะครับ ในกรณีที่เกมตามป้อมเราแตกทั้งสามทาง น้องไม้มีวิธีหรือแนวทางการแก้เกมตามให้กลับมาพลิกไฟชนะไหมครับ
สำหรับผมก็พอมีอยู่ครับมีอยู่สามวิธีก็อย่างเช่นวิธีแรกก็คือการเดินเป็นกลุ่มแล้วก็เคลียร์เลนพร้อมกันครับเพราะว่าการเคลียร์เลนพร้อมกันมันจะทำให้มีเงินทุกตัวครับจะทำให้ให้มีของเพิ่มเข้ามาแบบพร้อมกันอะไรประมาณนี้
อืมเข้าใจแล้วครับ แล้ววิธีที่สองล่ะครับ
วิธีที่สองคือการโซนพื้นที่เล่นครับแบบว่าเผื่อมีตัวลูนาอะไรแบบนี้แบบเก็บ shutdown ได้ทำให้แบบรูปเกมเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าทำบ่อยๆก็อาจแบบพลิกได้เลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอันนี้ฉันใช้บ่อย
อ๋อที่ไปดักแล้วโดนฆ่าเองอะนะ
ปากเสีย
แล้ววิธีที่สามล่ะครับ
วิธีที่สามก็คือต้องรอช็อต dark เพราะว่า dark สำคัญมากถ้าฝั่งนั้นเสีย dark ให้เราก็คือเรามีโอกาสพลิกไปได้เลย
โอ้แต่วิธีที่สามค่อนข้างเสี่ยงตายสูงเลยนะครับ อย่างนี้น้องไม้พอจะบอกตำแหน่งที่ไม่ควรตายมากที่สุดในช่วง late game ได้ไหมครับ
carry mage ป่า off roam ครับผม
แล้วสรุปในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามตี God Slayer อยู่ล่ะครับ ในขณะที่ creep ฝั่งศัตรูก็ดันสูงมาถึงหน้าป้อมเรา เราควรแบ่งคนเพื่อไปแย่ง God Slayer ไหมครับ
อันนี้ค่อนข้างยากแค่สำหรับผมก็รอตั้งรับดีกว่าครับเพราะว่ามีจำนวนน้อยกว่าแบบว่าแยกไปทำเลนให้ creep เลนมันดันสูงดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเผลอแบบเสี่ยงไปเอาก๊อตแเขาได้ God แล้วแบบว่า creep lane เรายังสูงแล้วเพื่อนเกิดมาการอาจจะไม่ทันการครับแบบอาจจะแพ้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยจากที่มีโอกาสจะพลิกชนะอะไรแบบนี้ครับ
แล้วสำหรับน้องปื้มนะครับ เห็นด้วยเหมือนกันไหมครับ
อ่าสำหรับผมว่าเกมเราตามมากๆจนแบบว่าสู้ไม่ได้แล้วจริงๆอะครับอันนั้นคือเราก็ต้องเสี่ยงในการไปเอาเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราเสียเราเสียดาบเราแพ้แน่เราต้องเสี่ยงไปเอา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือสรุปว่ามีทางเลือกอยู่ สอง กรณีด้วยกัน กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่เกมตามมากๆ ถ้าทีมฝั่งศัตรูได้ God ไปเราแพ้แน่นอน ซึ่งในกรณีนี้จะแนะนำให้เสี่ยงเพื่อไปล่า God Slayer ให้ได้ครับสำหรับกรณีที่ สอง กรณีเกมตามแต่ยังพอรับมือไหว เราสามารถเลือกดัน creep wave ให้สูงขึ้น เพื่อรอรับ wave God Slayer ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
อืม อย่างนี้นี่เอง ได้แนวทางการเล่นดีๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากๆนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาขอสัมภาษณ์ใหม่นะครับ
ยินดีเลยครับ
สำหรับเพื่อนคนไหนอยากให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเลยจ้า